ฝุ่น PM สองจุดห้า ช่วงนี้ถือว่าหนักหน่วงเลยค่ะ มีค่าเกินมาตรฐานอยู่ระดับสีแดงทั้ง ห้าสิบ เขตในกรุงเทพ บางเขตเกินมาตรฐานถึงระดับสีม่วง คือสูงกว่าสีแดงไปอีก นั่นหมายถึงมีอันตรายต่อร่างกายของเราอย่างรุนแรงเลยค่ะ ส่วนต่างจังหวัดก็หนีไม่พ้นนะคะ วันนี้มีค่าเกินมาตรฐานอยู่ระดับสีแดงมากถึง ยี่สิบสาม จังหวัด แล้วอย่างนี้รัฐบาลจะมีวิธีแก้ไขปัญหายังไง จิสด้าได้เกาะติดสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยข้อมูลจากดาวเทียมรายชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่น พบว่าช่วงเช้าวันนี้เวลาประมาณ แปด โมง พื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระดับสีแดงทั้ง ห้าสิบ เขตเลยค่ะ โดยเขตที่มีค่าฝุ่นสูงสุด ห้า อันดับแรกในกรุงเทพก็คือ เขตหนองแขม เขตบางบอน เขตทวีวัฒนา เขตบางขุนเทียน และเขตบางแคค่ะ ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจตามจุดต่างๆ ที่มีค่าฝุ่นสูงในวันนี้ ก็พบว่าเขตบางกอกน้อย ย่านถนนจรัญสนิทวงศ์เช้านี้ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า วัดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งอยู่ในระดับสีม่วง คือระดับที่สูงกว่าสีแดง มีผลอันตรายต่อร่างกายอย่างรุนแรง และผลกระทบกระจายเป็นวงกว้างเลยค่ะ ส่วนต่างจังหวัดก็แย่ไม่แพ้กันเลยนะคะ เช้าวันนี้พบว่ามีค่าเกินมาตรฐานอยู่ระดับสีแดงมากถึง ยี่สิบสาม จังหวัด โดย ห้า จังหวัดแรกที่ค่าฝุ่นสูงสุดก็คือ สมุทรสงคราม ระยอง สมุทรสาคร หนองคาย และชลบุรีค่ะ จากสถานการณ์แบบนี้นะคะ ผู้ว่าชัชชาติก็ได้สั่งการเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น และลดผลกระทบต่อประชาชน โดยขอความร่วมมือหน่วยงานต่างๆ ให้ work from home ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มกราคมนี้ พร้อมสั่ง หนึ่งร้อยสาม โรงเรียนในสังกัดกทม ปิดเรียนชั่วคราว ให้จัดการสอนออนไลน์ และสอนชดเชยภายหลังแทน เพื่อลดการเดินทาง ลดปริมาณรถยนต์ในภาคการจราจร ซึ่งเป็นต้นเหตุหนึ่งของฝุ่นในกรุงเทพค่ะ นอกจากนี้ยังห้ามรถบรรทุก หก ล้อ ที่ไม่ได้ลงทะเบียนบัญชีสีเขียว เข้าพื้นที่ สิบสาม เขตในกรุงเทพ ช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มกราคมนี้ หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และยังแนะนำ ห้า ข้อป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยนะคะ หนึ่ง ประชาชนควรเช็คค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง สอง ใช้หน้ากากอนามัย เช่น หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า สาม ปิดประตูหน้าต่างที่บ้านให้มิดชิด ทำความสะอาดให้ปลอดฝุ่นอยู่เสมอ สี่ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง และลดกิจกรรมที่ก่อฝุ่น เช่น จุดธูป ปิ้งย่าง หรือการเผา และข้อ ห้า เช็คสภาพรถเป็นประจำ เพื่อลดปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นจากควันรถค่ะ